Guten Tag, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen zum ข่าวด่วน auf Deutsch. สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วน auf Deutsch. Heute ist Dienstag, der vierzehnte Juli zweitausendzwanzig. ข่าวด่วน auf Deutsch ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับ มาจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์แห่งกรุงเบอร์ลิน Berliner Zeitung บรรยายใต้ภาพสั้นๆ เขียนเอาไว้ว่า Der Strand von Alexandria ก็ตรงกับบรรยายของภาพเลยนะครับ Der Strand หรือ Die Strände ในรูปพหูพจน์นะครับ แปลว่าชายหาดนะครับของเมืองอเล็กซานเดรีย Ägypten. Elf Menschen ertrinken bei Rettungsversuch eines Jungen. เหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ครับ ประโยคนี้ครับ Elf Menschen ertrinken bei Rettungsversuch eines Jungen ประโยคนี้นะครับถือว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีส่วนประกอบกันทั้งหมดแค่สามส่วนเท่านั้น เรามาเริ่มแปลกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของประธานนะครับ คือคำว่า elf Menschen โดยปกติแล้ว der Mensch พหูพจน์จะอยู่ในรูป die Menschen แปลว่ามนุษย์หรือคนครับ เพราะฉะนั้นประธานของประโยคนี้ก็คือ elf Menschen แปลว่ามีคนทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่ง ertrinken ertrinken เป็นส่วนที่สองของประโยคครับ มีความหมายว่าจมน้ำเสียชีวิต พอมาถึงจุดนี้นะครับ elf Menschen ertrinken เราก็จะทราบกันแล้วนะครับว่า ประโยคนี้หมายความว่ามีคนทั้งหมด สิบเอ็ด คนได้จมน้ำเสียชีวิตณชายหาดแห่งหนึ่งของเมืองอเล็กซานเดรียนะครับ ในประเทศอียิปต์ เรามาต่อกันเลยนะครับ ในส่วนที่สามของประโยคนะครับ บอกให้ทราบว่า bei Rettungsversuch eines Jungen นะครับ คนทั้ง สิบเอ็ด คนเหล่านี้นะครับที่เสียชีวิตลงนะครับ ได้เสียชีวิตลงในขณะที่ได้ทำการ Versuch ก็คือมีความพยายามนะครับที่จะ Rettung หรือที่จะช่วยชีวิตนะครับ ช่วยชีวิตใครก็ตรงนี้นะครับ eines Jungen ช่วยชีวิตของเด็กผู้ชายหนึ่งคน หนึ่งคนดูที่คำว่า eines นะครับ ส่วนคำว่า der Junge นะครับพหูพจน์จะอยู่ในรูป die Jungen แปลว่าเด็กผู้ชายครับ เรามาต่อกันที่รายละเอียดอีกสักเล็กน้อยนะครับ ประโยคแรกนะครับ Der Junge war von der Strömung aufs Meer hinausgesogen worden. Der Junge แปลว่าเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับ Der Junge war hinausgesogen worden สามตัวเลยนะครับ war hinausgesogen worden สามตัวนี้นะครับเป็นคำกริยาเป็น verb ของประโยคนะครับ ซึ่งอยู่ในรูป passive นะครับ แปลว่า der Junge หรือเด็กผู้ชายคนนี้นะครับถูกกระทำถูกกระทำอะไรนะครับ ถูก hinausgesogen worden เรามาแปลตรงคำว่า gesogen ก่อนนะครับ gesogen นะครับเป็น verb ช่องสามมาจากคำว่า ziehen ผันอย่างนี้นะครับ ziehen zog gesogen มีความหมายว่าดึงครับ ส่วนข้างหน้านะครับ hinaus นะครับของคำว่า hinausgezogen นะครับบอกให้รู้ว่าถูกดึงออกไปนะครับเพราะคำว่า hinaus มีความหมายตรงข้ามกับ herein นะครับ hinaus คือออกไปส่วน herein คือเข้ามาครับ ในส่วนของ der Junge ครับคุณผู้ชมเด็กผู้ชายคนนี้ถูกพัดไปยังที่ไหนนะครับดูตรงนี้ครับ aufs Meer ก็จะทราบทันทีเลยว่าถูกดึงออกไปในทะเลนะครับเพราะคำว่า das Meer แปลว่าทะเลส่วน aufs เป็นการยุบรวมของคำว่า auf กับคำว่า das ครับ คุณผู้ชมครับประโยค passive ยังไม่จบนะครับเหลืออีกนิดนึงครับหลังคำว่า von นะครับจะบอกให้รู้เสมอนะครับว่าใครเป็นผู้กระทำตัวจริงนะครับณจุดนี้นะครับ von der Strömung ก็ทราบทันทีเลยว่าเด็กผู้ชายนะครับถูกกระแสน้ำพัดเข้าไปในทะเลครับ คุณผู้ชมครับพอเด็กผู้ชายคนนี้ถูกพัดเข้าไปในทะเลแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมา Zehn Männer zehn แปลว่าสิบส่วน Männer เป็นพหูพจน์ของคำว่า der Mann มีผู้ชายสิบคนนะครับได้ versuchten ได้พยายามนะครับ zehn Männer versuchten ihn zu retten ได้พยายามที่จะ retten ก็คือที่จะช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี คนพยายามช่วยเด็กผู้ชายคนนี้เอาไว้ตั้งสิบคนนะครับ แต่เหตุการณ์นี้สุดท้ายก็ต้องจบลงที่เรื่องเศร้าครับเพราะว่า alle kamen ums Leben alle คือทุกคนนะครับ kamen kommen kam gekommen ปกติแล้วแปลว่ามาเฉยๆนะครับแต่พอมาเจอกับคำว่า ums Leben ums Leben kommen กลายเป็นสำนวนทันทีครับแปลว่าเสียชีวิตเพราะฉะนั้น alle kamen ums Leben แปลว่าทั้งสิบเอ็ดคนนะครับทั้งเด็กหนึ่งคนและผู้ที่จะมาช่วยอีกสิบคน สิบเอ็ดคนก็ได้เสียชีวิตลงในเหตุการณ์นี้ครับ จาก Ägypten ประเทศอียิปต์นะครับข่าวด่วน auf Deutsch ขอนำคุณผู้ชมกลับมายัง Deutschland ประเทศเยอรมนีครับ ซึ่งคาดว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะทราบข่าวแล้วข่าวที่เกี่ยวกับฝรั่งแบนกะทิกระป๋องนะครับหรือกะทิหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆจากมะพร้าวของประเทศไทยครับ กะทิในภาษา Deutsch นะครับหรือในภาษาเยอรมันนะครับเราเรียกว่า Kokosnussmilch นะครับหรือจะเรียกให้สั้นลงไปอีกก็ได้นะครับจะเรียกว่า Kokosmilch ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเท่านั้นเอง Kokosnussmilch หรือว่ากะทิจากประเทศไทยนะครับก็ถูกแบนออกจากตลาดในหลายประเทศแล้ว โดยอ้างว่านะครับประเทศไทยนะครับได้ทำการทารุณสัตว์ในที่นี้ก็คือใช้ลิงในการเก็บมะพร้าวนะครับคำว่าการทารุณสัตว์นะครับ auf Deutsch ในภาษาเยอรมันเรียกว่า Tiermisshandlung Tiermisshandlung ทำให้ตอนนี้นะครับกลุ่มคนไทยในเยอรมันนะครับก็เริ่ม พูดคุยกันนะครับแล้วก็เริ่มกังวลกันแล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยสินค้าจะขาดตลาดหรือเปล่านะครับแล้ว พวกเขาจะต้องเริ่มกักตุนสินค้ากันแล้วหรือยังครับ แน่นอนครับพวกเราคงจะต้องติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับ ข่าวด่วน auf Deutsch ก็มีข้อมูลเก็บมาฝากกันจาก Facebook คนครัวไทยคอกบ็อกซ์นะครับ ซึ่งได้เขียนเอาไว้เป็นภาษาดอยช์นะครับ มีรายละเอียดดังนี้นะครับ Kokosnussmilch frei von Tiermisshandlung Kokosnussmilch หรือว่ากะทินะครับ frei von ตรงนี้นะครับ แปลว่าปราศจากนะครับ Tiermisshandlung ก็ปราศจากการทารุณสัตว์นั่นเอง คนครัว ist hundert Prozent gegen Tiermisshandlung und alle Missstände in der thailändischen Kokosindustrie. ตรงนี้นะครับมีสำนวน ist gegen แปลว่าไม่เห็นด้วยหรือไม่ก็ต่อต้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็แสดงจุดยืนของคนครัวเอาไว้นะครับ บอกว่าต่อต้านการใช้แรงงานสัตว์ และก็การทารุณสัตว์นะครับสำหรับอุตสาหกรรมมะพร้าวนะครับ หรือว่าอุตสาหกรรมกะทิในประเทศไทย Wir versichern Ihnen, dass keine Affen für die Gewinnung unserer Kokosmilch eingesetzt werden. สำหรับ die Gewinnung แปลว่ากรรมวิธีการผลิตหรือกระบวนการผลิตนะครับ ส่วน eingesetzt werden ตรงนี้แปลว่าถูกนำมาใช้นะครับ รวมๆกัน Wir versichern Ihnen, dass keine Affen für die Gewinnung unserer Kokosmilch eingesetzt werden. ก็ให้มั่นใจในตัวเราได้เลยนะครับว่าบริษัทของเราไม่ได้นำลิงนะครับ เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตกะทิแต่อย่างใด Die Tierschutzorganisation PETA wirft Produzenten in Thailand vor, die beim Pflücken von Kokosnüssen eingesetzten Affen zu misshandeln. Die Tierschutzorganisation องค์กรพิทักษ์สัตว์นะครับที่ชื่อว่าเพทานะครับ ก็ได้ wirft vor นะครับคือก็ได้ตำหนิกับประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะผู้ผลิตกะทินะครับ โดยกล่าวหาว่าเรานะครับในกระบวนการเก็บมะพร้าวนะครับ เราได้ใช้แรงงานสัตว์ในที่นี้ก็คือลิงนะครับ อย่างทารุณ Sie verweist auf acht thailändische Farmen, wo Affen bis zu tausend Kokosnüsse pro Tag pflücken müssen und grausam behandelt werden. เพทานะครับองค์กรพิทักษ์สัตว์นะครับ อ้างว่ามีทั้งหมดด้วยกัน แปด บริษัทนะครับในประเทศไทยที่ผลิตกะทิ โดยใช้แรงงานลิงอย่างทารุณนะครับ ซึ่งอ้างว่านะครับบังคับให้ลิงนะเก็บมะพร้าวมากถึง หนึ่งพัน ลูกต่อวัน Obwohl die Kokosnussernte nicht ganz einfach ist, gibt es verschiedene Möglichkeiten. Obwohl นะครับ Obwohl แปลว่าถึงแม้ว่านะครับ ถึงแม้ว่าการเก็บมะพร้าวโดยเฉพาะจากที่สูงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่ก็ยังมีวิธีอื่นมากมายที่สามารถนำมาใช้ได้ครับ Bei uns werden für die Ernte Messer an mehrere Meter langen Stangen eingesetzt. โดยทางบริษัทชี้แจงว่านะครับทางบริษัทได้เลือกวิธีการเก็บโดยการใช้คนนะครับโดยไม่ได้ใช้สัตว์นะครับแต่อย่างใด แล้วก็ใช้ไม้ยาวหลายเมตรเลยนะครับตรงส่วนปลายก็จะเป็นมีดนะครับเป็นมีดเฉพาะที่ใช้เอาไว้สำหรับเก็บมะพร้าวจากที่สูงครับ So kann von der Erde aus geerntet werden. วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้พวกเขานะครับสามารถที่จะเก็บมะพร้าวจากพื้นดินได้ครับผม ครับผมจบลงไปแล้วสำหรับสองข่าวนะครับจากอียิปต์หนึ่งข่าวนะครับจากเยอรมันหนึ่งข่าวก็เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับที่ข่าวด่วน auf Deutsch นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของคนครัวได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน Auf Wiedersehen สวัสดีครับ